สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อาจารย์ต๋องคามา tarot นะครับ เปลี่ยนชื่อช่องนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ตามหากันง่ายขึ้น search ใน Search Engine ข้างบนได้เลยนะครับ ว่าอาจารย์ต๋องนะครับ เพื่อจะได้เจอกันง่ายๆ การทำนายนี้เข้าสู่การทำนายแบบ General Reading นะครับ การทำนายดวงประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะฮะ เน้นย้ำกันเสมอว่าการทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ สิ่งไหนที่เป็นสิ่งดีรับฟังไว้แอบสอบไว้นะครับ สิ่งไหนที่รู้สึกว่ามันเป็น energy ค่อนข้างลบ หรือว่าผมเตือนอะไรไปแล้วคุณรู้สึกกังวล ให้ฟังและคิดซะว่าผมเล่านิทานให้คุณฟังขำๆแล้วกันนะครับ อย่าไปคิดอย่าไปเครียดมาก การทำนายนี้จะพูดในส่วนของเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก แล้วก็แนะนำในส่วนของเรื่องเกร็ดการทำบุญให้กับตัวท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ การทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะฮะ ท่านใดที่ทราบทั้งลัคนาและราศีสามารถฟังได้ทั้งคู่นะครับ เพื่อความแม่นยำที่มากที่สุด เราไปเริ่มต้นในส่วนของเรื่องการทำนายดวงประจำเดือนนี้กันเลยดีกว่าครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนนะฮะ ผู้ที่เกิด วันที่ 14 มีนาคม จนถึงวันที่ 12 เมษายนนะครับ ประจำเดือน มิถุนายนนะฮะ 2565 นะครับ มีนจะเป็นยังไงบ้างครับเดือนมิถุนายน ใบแรก Three of Cups ใบที่ 2 Five of Swords นะฮะ ใบที่ 3 The Strength ใบที่ 4 Queen of Wands ใบที่ 5 ครับ Ten of Swords ใบที่ 6 ครับ The Tower ใบที่ 7 Five of Pentacles และสุดท้ายนะฮะ Six of Wands นะครับ Major Arcana มา 2 ใบนะครับ เป็นไพ่ราศี1ใบด้วยนะครับ ในช่วงเดือน มิถุนายน ชาวลัคนาราศีมีนนะฮะ อาจจะได้เกี่ยวข้อง กับชาวลัคนาราศีสิงห์หรือคนราศีธาตุไฟก็ได้เมษสิงห์ธนูนะครับ แต่ว่าผมมองน่าจะเป็นคนราศีสิงห์อย่างชัดเจนมากกว่านะครับ คนเหล่านี้อาจจะนะฮะอาจจะดึงปัญหา หรือทำให้ตัวคุณรู้สึกอึดอัดใจ หรือทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างที่จะมีความเครียด มีความกังวลใจ มีการลุกดาวอะไรบางอย่างกันเกิดขึ้นนะครับ มันอาจจะมีคำพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกไม่ค่อยดี หรือตัวคุณเองอาจจะไปกระทำเขาก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะฮะในส่วนของคน กลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นการ dealing ด้วยนะฮะหรือว่า ต้องประสานงานหรือว่าการคบหาสมาคมกับคนเหล่านี้ต้องระวังไว้นิดหนึ่งก็จะดีนะครับ ในส่วนของเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้หนึ่งเลยนะฮะจะได้รับคำชื่นชม นะครับ จะได้รับการตอบรับในสิ่งดีๆ อะไรบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ Ten of Swords โผล่ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ามันจะเป็นการ transformation อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับกับตัวคุณที่เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ผมมองว่าน่าค่อนข้างที่จะ อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีทีเดียว แต่ระมัดระวังในนะหน่อยนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยคือเรื่องการพูดจา การคุยงานกับผู้ใหญ่ การ dealing งานกับคนรอบข้าง คนที่อายุมากกว่า คุณจะต้องระมัดระวังในส่วนของเรื่องคำพูดหน่อยนึงนะครับ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ ตามอย่างที่คุณไม่เคยคาดคิด เพราะฉะนั้นระมัดระวังไว้ให้มากที่สุดก็จะดีนะครับ การเดินทางในส่วนของเรื่องการขับรถขับราเรื่องการเดินทางเนี่ยต้องระมัดระวังหน่อย ในช่วงนี้อยู่ในทิศทางที่ ผมต้องบอกว่า ควรที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ มีคนเบื้องหลังคนที่จะเป็นห่วงคุณอยู่พอสมควรนะครับ ในส่วนของเรื่องการทำงาน ระดับหนึ่งเลยล่ะนะฮะก็ควรที่จะต้องปลอดภัยไว้ก่อนในช่วงนี้ การงานคุณถ้าทำงานในส่วนของเรื่องงานประชาสัมพันธ์ งานขายงานที่ต้องมีการติดต่อ กับคนมีการพูดคุย ผมมองว่าคุณจะทำงานได้ค่อนข้างดี และได้รับคำชื่นชอบ ผลงานของคุณจะได้รับการตอบรับไปในทิศทางที่ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นดีใจด้วยนะครับ ในส่วนของเรื่องการงานของคุณ แต่การงานของคุณจะเป็นกราฟ ตอนแรกเนี่ยคือจะกราฟมาพุ่ง แล้วค่อยๆราบเรียบ คือค่อยๆขึ้นนะครับ ไป แต่ก็ยังได้รับคำชื่นชมอยู่ ควรที่จะพูด ควรที่จะประสานงาน แต่ไม่ใช่การคุยเพื่อเอาชนะกันนะครับ ถ้าคุยแล้วเอาชนะกัน ถ้าคุยแล้วเอาชนะกัน จะเกิดปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ระมัดระวังหน่อยนะ เตือนแล้วนะ <laughs> นะครับ ในส่วนของเรื่องการงานของคุณ เพื่อนร่วมงานบางคนก็ควรที่จะต้องระมัดระวังไว้หน่อยนะครับ บางทีคุณอาจจะเหมือน ไว้เนื้อเชื่อใจกับคนบางคนมากจนเกินไป มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกันนะ ในส่วนของใครที่ตกงานอยู่กำลังหางานใหม่ มีเกณฑ์ที่จะได้งานอยู่เหมือนกันนะครับ น่าจะมีข่าวดีอยู่พอสมควร แต่ว่างานอันนี้ผมบอกได้เลยว่างานหนักนะครับ ที่งานที่คุณจะต้องไปเผชิญหรือว่าได้มีการปรับเปลี่ยนปรับ รับผิดชอบ ก็คืออาจจะเหนื่อยพอสมควรเลยล่ะนะครับ แต่ว่าถ้าลงมือทำแล้วก็มีการแอคทีฟนะครับ ขยันขันแข็งเนี่ย ผมมองว่ายังไงก็น่าจะได้รับคำชื่นชมคำเยินยอกลับมาเช่นเดียวกัน ใครที่เป็นเจ้าของกิจการในส่วนของเรื่องการทำธุรกิจในช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ แต่ ก็ได้รับผลตอบรับไปตามกับที่คุณคาดหวังอยากจะได้ เพราะฉะนั้นเหนื่อยดีกว่า อดเปรี้ยวไว้กินหวานจะดีกว่านะครับ ในช่วงนี้เต็มที่กับงานนิดนึง อาจจะต้องเผชิญกับลูกค้าหรือคนหลายๆคนที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด อยู่บ้างนะครับ ทำใจนะครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ในส่วนของเรื่องการเงินชาวลัคนาราศีมีนอาจจะมีปัญหาในส่วนของเรื่องการเงินอยู่ หนึ่งเลยสุขภาพตนเองที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น อย่างที่สองอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นการที่ ซ่อมแซมบ้านนะครับ หรือว่าอาจจะมีในส่วนของเรื่องการดูแลกับบุคคลที่บ้านเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และอีกข้อหนึ่งเนี่ยอาจจะมีปัญหาในส่วนของเรื่องหนี้สินที่มันพะรุงพรัง ตามคุณมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เตรียมเนื้อเตรียมใจไว้เถอะนะครับ ว่ามันอาจจะต้องมีการที่แบบ ดิ้นรนในส่วนของเรื่องค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ ในส่วนของเรื่อง การเงินของคุณเนี่ยถ้าผ่านพ้นไปได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับที่น่าเป็นกังวลใจนักแต่ก็คือต้อง รีบเร่งนะครับเคลียร์หนี้เคลียร์สินของคุณให้มันโอเคมากขึ้นก็จะดีนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของเรื่องสุขภาพกันบ้างดีกว่าสุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะฮะหนึ่งเลยปวดหลัง มาแน่นอนนะครับทำใจหน่อยว่าคุณจะต้องเผชิญกับ เรื่องนี้ 2เมื่อกี้ผมเตือนไปแล้วว่าให้ระมัดระวังในส่วนของเรื่องอุบัติเหตุไว้หน่อยนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างเกิดขึ้นต้องระมัดระวังไว้ด้วยก็จะดีนะครับ อย่างที่3นะฮะปวดบ่าคอไหล่ท้ายทอยนะครับบางทีอาจจะเป็นในส่วนของพวกไมเกรนแล้วก็มาลามมาถึงคอก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะระวังในส่วนของเรื่องการเอี้ยวด้วยโดยเฉพาะใครที่อายุเยอะๆแล้วเนี่ย การเอี้ยวคอหรือนอนตกหมอนเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีปัญหานะครับ อาจจะโดนสัตว์ กัดนะครับไม่ว่าจะเป็นหมา หรือแมวหรือจะโดนแมวข่วนก็ได้ต้องระมัดระวังหน่อย ระมัดระวังในส่วนของเรื่องการลื่นครับระวังเรื่องการแบบเดินเหินอะไรอย่างเงี้ยจะเกิดการลื่นอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ช่วงนี้ธาตุไฟโผล่มาเยอะมากควรจะดื่มน้ำให้เยอะๆหน่อยนะครับอาจจะมีปัญหาในส่วนของเรื่องสุขภาพร้อนในนะครับต้องทานน้ำเยอะๆนะครับในช่วงนี้ อุบัติเหตุผมเตือนแล้วพูดบ่อยมากจะบอกว่าทำไมพูดบ่อยจังผมค่อนข้างที่จะเป็นห่วง เพราะฉะนั้น ถ้าบอกว่าเตือนขนาดนี้แล้วก็ควรที่จะต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษ นะครับ ต่อมาในส่วนของเรื่องความรักกันบ้างดีกว่า ความรักสำหรับคนโสด ชาวลัคนา ราศีมีน เป็นอย่างไรบ้างนะครับ คุณยังมีความเป็นอินดี้อ่ะ ยังอยากอยู่กับเนื้อกับตัวยังหวงแหนความเป็นโสดอยู่ยังหวงแหนสถานะตรงนี้อยู่ ถามว่ามันมีคนเข้ามาไหมมันมีอาจจะเป็นคนที่อายุเด็กกว่าคุณนะครับแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะชอบเป็นเวนี้ด้วยนะฮะผมมองว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยล่ะถ้าจะมีคนเข้ามาแต่ว่าคุณก็ยังหวงแหนกับสถานะอะไรบางอย่างที่คุณเป็นอยู่ณปัจจุบันก็เลยยังไม่ได้เริ่มต้นใหม่สักที แต่ว่าถ้ามันมีโอกาสหรือมีช่วงเวลาที่มันเหมาะผมก็มองว่าคุณก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนคนนี้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมากับคนที่สถานะ ซับซ้อน complicated กันบ้างดีกว่า <coughs> ช่วงนี้อาจจะหนึ่งเลยอาจจะมีปัญหาเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน เรื่องทัศนคติอะไรบางอย่างร่วมกัน มีพอคุยกันก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน เอาชนะกันอยากแบบเหมือนพูดคุยแล้วให้แบบ ฉันต้องชนะ เธอต้องฟังฉันอะไรประมาณนี้ มันเลยทำให้เกิดปัญหาอะไรบางอย่างที่มันคาราคาซังอะไรกันเกิดขึ้น บางทีคุณเลิกกัน ไม่ใช่เลิกกัน บางทีทะเลาะกันคุณเอ่ยปากในบางครั้งเลยนะว่าเลิกกันสิอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังหน่อยเรื่องคำพูดการจาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะพูดจะจาอะไรถนอมจิตใจเขาไว้บ้างนะ บางทีเดี๋ยวถ้าเกิดเขาไปเลยคุณจะมานั่งเสียใจภายทีหลังอีกทีนึงเนี่ย จะเสียใจแย่เลยนะ นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของสถานะคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย ครอบครัวคุณ ผมมองว่าน่าจะมีปัญหาในส่วนของเรื่องปัญหาทางการเงินอยู่พอสมควร และพยายามที่จะเคลียร์พยายามที่จะจัดสรรในส่วนของเรื่องการเงินแล้วแหละ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องที่มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นภายในครอบครัวของคุณตลอดเวลาทำให้แบบ ในส่วนของเรื่องหนี้สินเนี่ยมันไม่หมดสักทีทำยังไงก็ตามแม้ว่าจะแบบจัดสรรแล้ว แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องนั่นเรื่องนู่นเรื่องนี้ออกมาให้ใช้จ่าย หรือว่าบางทีตัวคุณเองนั่นแหละที่แบบ แม้ว่าจะพยายามจัดสรรแล้วนะ แต่ก็แบบ มันมีเรื่องนู่นเรื่องนี้อยากจะได้อะมันก็แบบให้นู่นให้นี่ให้นั่นซื้อตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังให้ดีๆ แล้วก็การคุยกันในส่วนของเรื่องการเคลียร์หนี้สินที่คุณมีอยู่ณปัจจุบันเนี่ย คุณควรที่จะต้องคุยกันให้ชัดเจน เพราะว่าแลดูแล้วฝ่ายแฟนของคุณเนี่ย ผมมองว่าเขาน่าที่จะเป็นคนที่ manage ในส่วนของเรื่องการเงินได้ค่อนข้างที่จะโอเคมากกว่าที่จะให้คุณรับผิดชอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะลองปรึกษากันก็ได้นะฮะสำหรับท่านไหนที่มีลูกมีบุตร ช่วงนี้ก็ควรที่จะเอาใจใส่ ลองหันกลับไปมอง หันกลับไปดูแลนิดนึง อาจจะมีความดื้อนิดนึงนะครับ ในส่วนของลูกของคุณในช่วงนี้นะครับ เขาอาจจะเริ่มอยู่ในวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะต้องควบคุมยากนิดนึงอาจจะต้องแบบดูแลเอาใจใส่กันบ้างละกันนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของคนที่ เลิกรากับคนรักไปแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย มีน ถามว่าณตอนนี้เนี่ยคุณก็เริ่มใช้ชีวิตอะไรบางอย่าง ได้ด้วยตัวคุณเองแล้วแหละแต่ว่ามันยังมีพันธสัญญาอะไรที่ ผูกพันกับคนเก่าอยู่คุณยัง มีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าเป็นชนักอะไรบางอย่างที่มันตามๆกันอยู่ ปัญหาอะไรบางอย่างที่มันได้จบไปแล้วเนี่ยผมมองว่าตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะปล่อยมันได้ระดับหนึ่งแล้วนะ ตัวคุณเองก็ ต้องปรับเรื่องอารมณ์ให้ดีๆเพราะว่าคุณมีอารมณ์ในส่วนของเรื่องการหงุดหงิดง่ายอารมณ์แบบ ที่เหมือน เขาเรียกว่ากระแนะกระแหนอะไรบางอย่างหรือเปล่าบางทีคุณอาจจะยังมีการโพสต์ถึงเขาพูดจาอะไรบางอย่างถึงเขาอะไรประมาณนี้ถ้าคือคุณผมมองว่า let it go มันแล้วจริงๆเนี่ยคือควรที่จะปล่อยให้มันไปอย่างที่ใจคุณอยากจะให้มันเป็นจริงๆไม่ใช่ยังมีการที่พูดเอ่ยถึงเขาอยู่ณปัจจุบันเพราะว่ายังมีความรู้สึก คิดถึงเขา ยังมีความรู้สึกผูกพันอะไรบางอย่าง แม้ว่าบางทีคุณยังไปส่องเสริงอะไรอยู่เขาอยู่บ้างเนี่ยนะครับ ถ้าอยากจะให้มันหลุดจริงๆหรือว่าปล่อยไปจริงๆคุณควรที่จะ let it go มันให้ไปอย่างแบบ แน่นอนที่สุดนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของ ไพ่ Oracle จะแนะนำในส่วนของเรื่องความรักชาวลัคนาราศีมีนยังไงบ้างเอ่ย ว้าวทำไมมันมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่อง ศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยล่ะนะครับบางทีในส่วนของเรื่องความรักของคุณเนี่ย น่าจะ หนึ่งเลยเนี่ยอาจจะมีการมูเตลูก็ได้ผมมองอย่างนี้แล้วกันนะครับอาจจะมีศาสนาหรือว่าการเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับทำให้แบบ มันดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ถ้ามีคนใหม่ที่เข้ามาหรือว่าได้เริ่มต้นใหม่ผมมองว่าคุณได้พบเจอกับใครที่ เป็นพลังงานบวก energy บวกให้กับตัวคุณและมันเป็นคนที่คุณตามหา นะมาเนิ่นนานแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมขอดูในส่วนของไพ่ยานาโลกหน่อยนะครับจะแนะนำในส่วนของเรื่องชีวิตของชาวลัคนาราศีมีนยังไงบ้าง สิ่งที่คุณบนบานศาลกล่าวสิ่งที่คุณเคยเอ่ยปากไว้ รีบไปแก้ซะนะ <laughs> แล้วก็สิ่งดีๆกำลังส่งผลบางอย่างให้กับตัวคุณไปในทิศทางที่มันค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ปรับเปลี่ยนทัศนคติหน้าตานิสัยการเจอคนที่แบบ ไม่คุ้นชินหรือว่าเจอคนใหม่ๆหนึ่งเลยคุณควรที่จะยิ้มสู้ยิ้มรับไม่ใช่เจอหน้าแล้วนิ่งหรือหน้าบึ้งใส่นะครับคือควรที่จะมีเซนส์อะไรบางอย่างที่มันปรับเปลี่ยนให้มันไปในทิศทางที่มันดีขึ้น ดึงศักยภาพในส่วนของเรื่องการงานของคุณออกมาให้เต็มที่คุณมีเขาเรียกเป็น talent อะไรบางอย่างอยู่แล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดึงออกมาให้เต็มที่นะครับคุณจะได้รับคำชื่นชม ไปในทิศทางที่มันดีทีเดียวนะครับ ผมขอดูเลขนะครับ นำโชคให้กับชาวลัคนาราศี มีนหน่อย โอเค รอบนี้เลขไม่เยอะนะ <laughs> โอเค มีเลข0มีเลข4มีเลข1 0 4แล้วก็1ลองไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับอ้อผมเพิ่มเติมอีกอันนึงเลข8 0 4 1 8แล้วก็5จ้ะลองดูไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับ สำหรับท่านใดที่ ในส่วนของเรื่องเกร็ดการทำบุญผมแนะนำนิดนึงนะฮะว่าชาวลัคนาราศี มีนเนี่ยควรที่จะทำในส่วนของเรื่องการบริจาคเลือดนะครับบริจาคโลงศพ บริจาคผ้าห่อศพทำได้ควรจะทำนะครับ บูรณะวัดนะครับในส่วนของการสร้างเมรุนะครับสร้างสิ่งแบบ สร้างโบสถ์ก็ได้นะครับ ทำบุญกับ คนที่เขายากไร้คนที่เขา ตกทุกข์ได้ยากนะครับอาจจะเป็นในส่วนของวัดพระบาทน้ำพุ โรงพยาบาลสงฆ์มูลนิธิเด็กกำพร้าเอาตามที่คุณสะดวกนะครับ ทำบุญกับสัตว์ ช่วงนี้ก็จะดีเช่นเดียวกันนะครับลองหาโอกาสดูเหนือสิ่งอื่นใดทำบุญกับคนในครอบครัวคุณไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่บุพการีของคุณนะครับก่อนที่จะไปทำข้างนอกด้วยเช่นเดียวกันเอาตามที่คุณสะดวกนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเยอะนะครับแต่ทำด้วยความจริงใจของคุณแค่นั้นเองนะครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วยมีอะไรลองคอมเมนต์กันด้านล่างบ้างก็ได้นะครับอยากฟังความคิดเห็นจากทุกๆท่านเหมือนกันเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ